เมื่อวานได้มีการอัปเดตสไตล์ใหม่เข้ามา อยู่ในระดับสีเขียว นั่นก็คือ Turtle หรือสไตล์เต่า งั้นผมก็มาลองเกมแรกเลย สไตล์นี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นสไตล์ตอนที่ippoชกกับมิยาตะครั้งแรก แบบสมัยที่ippoยังชกมวยไม่เป็น จากความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าหมัดมันช้า แล้วก็เบา บางทีเล่นแล้วรู้สึกแอบขัดใจนิดนึง แต่ที่เห็นได้ชัดเลยสไตล์นี้กาจะหนา เออแล้วก็ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า เพราะผมไม่ได้เข้ามาเล่นแบบนี้หลายวัน รู้สึกว่า dash ไปข้างหน้าไม่ค่อยออก มัน dash ได้นิดนึง หรือว่าผมคิดไปเอง ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลอง ulti ต่อไปผมก็จะมาลอง ulti ว่ามันจะแรงแค่ไหน ก็ตามเมะเลยครับ อัดอัปเปอร์คัตเข้าไปที่ปลายคาง อย่างที่เห็นเลยครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ulti ก็เบาเกิน มันก็เป็นธรรมดาแหละ ตามแบบฉบับอนิเมะเลย เพราะippoช่วงแรกๆยังชกไม่ค่อยเป็น สไตล์หรือ ulti มันก็จะประมาณนี้แหละ โอเค จากที่ผมลองเล่นมา สองสาม เกมสรุปได้ว่า สไตล์เต่า รู้สึกหมัดช้าและเบา ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง ulti เบาแต่เกราะหนาพอสมควร ใครที่เล่นแบบนี้ช่ำๆอยู่แล้ว อาจจะทำให้สไตล์นี้เป็นสไตล์ที่ตึงไปเลย แต่ตัวผมไม่ดีกว่า ผมขอใช้พื้นฐาน